เอาสิ่งของมาบ้านมาเฮือน นี่หลายอันหลายแนวแก้วแว่นแสนสิ่งแก้วเขานองงาเครื่องกำของคุณ มื้อนี้มาเบิ่งพิธีการขึ้นเฮือนใหม่ หรือว่าขึ้นบ้านใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านห้วยนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตของเฮาตามฮีตตามคอง เดี๋ยวนี้คนกำลัง อาย่างอ้อมเนาะ นะเขต เดี๋ยวนี้ขบวนการกำลังเนาะ ถือสาดถือหมอนหาบหาเครื่อง ค้ำของคูนหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง อ่าอันนี้เป็นเหตุของประเพณีของคนลาวของพวกเฮา ที่ได้นับถือกันมาในเมื่อก่อน ก่อนจะขึ้นเฮือนขึ้นซ่านต้องเฮาเอาพิธีพราหมณ์ซะก่อนเนาะ อ่าเอาพิธีพราหมณ์ มาขึ้นก่อนเพิ่นว่า ตอนนี้หาก็ได้หนึ่งหอบเด้อพี่น้องเด้อ
มาจากสหรัฐอเมริกาผมเป็นธรรมดา
เอาซาเยอะโคเยอะนะตี
น้ำหอมก็ให้ผู้ใหญ่แล้วว่าแต่งให้
นี่โอเค
เอออยู่เทิงเออเออเห็นดอก
เฮ้ยพุ่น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 มั่งขาอยู่
บ่แล้วว่าอยู่อยู่นี่ได้ผู้ใหญ่
ขาหดตีนบ่
เออ
ถอดนี่กว่าเกิดไปละ
แล้ว
เออข้านี่แหละ คือพ่อข้าในห้อยเศรษฐี พ่อค้าในห้อยใหญ่ มาแต่เมืองหมันคำทอง มาแต่เมืองหมันเชียงยืนพุ่นแหละ ไปค้ามาขายนี่แหละจุดประสงค์ก็ว่ามาค้ามาขายเมื่อมาแล้ว ก็เห็นเฮือนหลังนี้นี่เลยดี อยู่แล้วก็ค้ำคูณทางมีเป็นดีอยู่แล้วเป็นสุขก็เลย อย่ามานอนค้ำนอนคูณให้ลูกให้หลานนี่บ่ทันได้มีไผขึ้นติ
เออเรื่องลูกเรื่องหลานของผู้ขานี่แล้ว
เออ บ่
ลุกขึ้นมาแล้วก็ บ่ทันมีผู้ใดขึ้นตั้งยังเฮือน
เออ
เออจิตใจใจประสงค์มันนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งครั้งวันชอบ
เออ
ประกอบวันงาม
เออ
คืองามงามดีแล้วเป็นวันวิทยาโมกโชคของลูกของหลานไหน
เออ เออ
เออ นายหัวจะนำบริวารมา
เออ
บาดนี้สิถามถึงเด้อที่มาขับมาคุ้มลูกหลานน่ะ
เออ เออ
แก้วเว้นเส้นชิงทิ้งข้ามกำแก้วสร้างมาหัวควายก็ได้มาหมดตุ่มกันแค่นี้หรอวะ
เอ อ ได้มา
เออ
หาบเงินหาบคำพลุงพลังเต็มมานี่ เงินคำกำแก้วแก้แหวนแสนสิ่งแก้วเขาหน้าหน้าเพชรยิ่นกินได้ก็ได้มาข้าวเปลือกข้าวสารก็ได้มาขาทาสสายยิ่งก็ได้มาเหล่ายาสาโทก็ได้มาของเก่ากำคำเก่าหมื่นก็ได้มาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้มาแห่ลูกท่องม่องลูกพัวก็ได้มา
เออ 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 โอ้ได้มาที่ดี
มีได้เออเครื่องคำของคุณได้มานั่น
คุบกองผ้าผ่าช่องดาวดิ
โอ้อันนี้ให้เอามานำแล้วแน่กลุ่มทุกข์กลุ่มโศกกลุ่มโรคกลุ่มไพ่ถือมานำบ่ได้ขาดไปทางใดกันระลึกถึง
เขาน้ำสามป้า
เออ เออซ้ำป้านี่หาก
อาหารการอยู่การกิน
เออ ถือมาเบิด
เรายาสาโทดิ
เหล่ายาสาธุเอามาเป็นฮีด
เอามาเป็นหีบ่
เออ เอามาเป็นฮีดเป็นคอง
เออ เออคันเอามาหลายกะ
เออ
อย่างมันบ่จักขีดจักทางเนาะ
เออ
พอดีพองามเนาะ
เออ เอามาพอดีพองาม
บานี้สิถามถึงเด้อ
เออ
ทั้งบ้านเจ้านั่น ก้อยเช่าแรงง่ายก็มีอยู่ จะเอามานำ เอาว่าโหทอนี่ได้อเด้อ
จงจงไว้จงไว้ ไว้หน่อยนึง ไว้คนเขาพอเมเด้อเออเอาพอขาหน้าหอยนี่โอ้ยเงินหลาย อ่า ว่าแต่เหยียบมากบันไดเนี่ยเหยียบคันหนึ่ง ข้ามแลนมาห้องนี่เนาะโอ้
ถ้าหดตีนพอเด้อลูก
เหยียบคันสองเงินทองแลนมาหับเนาะ เหยียบคันสาม มีสิ่งของหลายเอามี เหยียบคันสี่เออโชคดีเขามาหาเหยียบคันห้าโชคดีมีไส้ไส้โย ไส้โย ไส้โย ไส้โย
นะ ทำคู่
ทางพูด
เออ
พูด
เอาเบียร์ดิ ตอนนี้บริวารของเพิ่นกำลัง อ่าพร้อมเพรียงกัน เอาสิ่งของขึ้นมาบ้านมาเฮือนเนาะพี่น้อง มีหลายอันหลายแนวเพิ่นว่าแก้วแหวนแสนสิ่งแก้วเขานอง่าเครื่องค้ำของคุณพี่น้องเอ้ย อ่าเครื่องบนอยู่บนนอน
ตีบ่มุยน่ะ ฮะ เอาผู้เดียวก็จะมุยมุยก็แบบเตียวเพ่นเนี่ยตุ่มตึงตึงมุยเออก็แบบนั้นแหละพอขึ้นเฮือน ว่าไปเอาหูจักเนาะ เอา เอามันจะมันจะตีตีมันตีจ้ะ
เอาพระสังฆเจ้ามาถูกเทศนาธรรมโปรดผู้ขาทั้งหลายที่มีศรัทธาด้วยความใช้กับทำบุญการทานตักบาตรพระทานแก่พระสงฆ์องค์เจ้าในมื้อนี้ขอเทพเจ้าเราเทวาทั้งหลายผู้ทุกข์เข้ามาเป็นสักขีพยานผู้โปรโมทนาทานนำองค์กาทั้งหลายณโอกาสที่กล่าวตลอดตัวผู้ขาทั้งหลายด้วยเถิด
ลั่นของแน่ สาธุ
มื้อนี้ก็ว่ามือสัน วันนี้ก็ว่าวันดี วันดีทีอมุตโศกโตกอันนี้เป็นโตกผ้าขวัญมวลหมู่ของพงขาทั้งหลายหมายมีครอบครัวของท้าวพรสวรรค์ที่ได้ตกแต่งมา ในผ้าขวัญมีก็มีทั้งเผือกหัวสั้นมันหัวสวยกระตกกล้วยไข่เนื้อดีมีทั้งกุ๊กกุลี่กุกุล่าไก่ผู้โหกตั้งเสตกมันว่าเพื่อทำลาบาสีผูกแขนคนขวัญนอกนั้นเพิ่นก็ได้อาราธนานิมนต์พระสงฆ์องค์เนน มา สูตร ปริตามงคลถวายพรพระเพื่อกำจัดปัดเป่าพยันอันตรายออกจากเฮือนซ่านบ้านซองห้องหอ บัดนี้พงขน้อยใจชื่นสอยเย็นสะอ่อนขอโอมอานอวยพรให้แก่ ครอบครัวของท้าวพรสวรรค์ผู้ทรงคุณคำมาขน้อยหาขอวอนคุณอนุสรณ์สามสิ่งคือรัตนไตรแก้วกิ่งดวงดีกับคุณศรีสมบัติถกแหงไต่แรงหลาสวงสวรรค์มาเสกสรรเป็นพระพรคืออายุวันนะสุขะพละอโลคยาอติปติคุณสารสมบัติถกเยืองขอเดชะลือกระเดืองเท่าทั่วธรณีดังแสงสุรีส่องสว่างโลกหายทุกโศกเพ่ภัยอยู่สวัสดีไสยตูปวังไสยมังคลังขอให้มาเป็นไสมงคลอันแว่นยิงถ่วนทุกสิ่งบริบูรณ์ก็ขาเทินว่ามาเยอะขวัญเอ้ยอุอะโมมะมุนมาอุอะโมมะมุนมีมีลื่นล้นเหลือเสาและง่ายคำคูณมันยืนมันยืน
สาธุ ตอนนี้กำลังผูกแขนเด้อพี่น้องเด้อ อยากฟังเสียงเว้าก็บ่ดัง เว้าดังๆแหน่ผูกแขนน่ะ